คืนเผาผี Ghost Night สนับสนุนโดย D-Link by King ไอ ที ประกัน Lifetime Forever สิบ ปีก็เคลมได้ ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดี เวลาสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป ไปหลอนกันครับ มาลุ้นกันฮะ ว่าเรื่องราวของผีไม่มีน้ำในค่ำคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ รอการติดต่อครูอิงสักครู่หนึ่งครับ ขออนุญาต ไปที่สายของครูอิงครับ สวัสดีครับครูอิง
สวัสดีค่ะคุณนัท
ครูอิงพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
นะฮะเรื่องผีไม่มีน้ำในวันนี้นะฮะเป็นสายของครูอิงนะครับ ตั้งชื่อเรื่องว่าห้องในข่าว ถ้าครูอิงพร้อมแล้ว เริ่มจับเวลาครับเชิญครับ
เรื่องนี้ค่ะไม่ได้เป็นเรื่องของครูเองแต่ว่าเป็นเรื่องที่ได้รับฟังมาค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องของคุณคิงค่ะเป็นนามสมมุติเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี
อืม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ครับ
คุณคิงในตอนนั้นนะคะเป็นคนชอบเที่ยวกลางคืนแล้วก็ถือว่าเป็นเพย์บอยในระดับหนึ่ง
อืม
ในทุกคืนที่คุณคิงเขาไปเที่ยวเขาก็มักจะพาผู้หญิงเนี่ยกลับมาด้วยทุกครั้ง
ครับ
แต่ตัวเขาเองก็มีกฎอยู่ว่าจะไม่พาผู้หญิงเนี่ยกลับบ้าน คุณคิงก็มักจะเปิดห้องเป็นห้องพักรายวันค่ะเพราะว่าความสัมพันธ์ในตอนนั้นส่วนใหญ่ของคุณคิงก็จะเป็นแบบ
อืม
one night stand
ครับ
ช่วงนั้นคุณคิงเขาทำงานใหญ่สำเร็จค่ะเป็นโปรเจกต์ของบริษัทก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีเวลาพักหนึ่งอาทิตย์ ในคืนแรกของการหยุดงานของเขาเขาก็ไปเที่ยวค่ะเขามีร้านประจำของเขาเนี่ยอยู่ในกรุงเทพ
อืม
วันที่ไปเที่ยวในคืนแรกก็ไปถูกใจกับน้องผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
ก็เลยพาน้องเขามาเปิดห้องพักแบบรายวันที่หนึ่งที่อยู่ไม่ไกลจากสถานบันเทิง
อือฮึ
คุณคิงเนี่ยเปิดห้องพักแบบสามคืนค่ะแล้วก็พาน้องผู้หญิงคนนี้ขึ้นไปบนห้อง
ครับ
ระหว่างพูดคุยกันอยู่ภายในห้องจนไปถึงช่วงเวลาที่รอคอย อยู่ดีๆมันก็เกิดมีเสียงเอะอะโวยวายที่นอกห้องเป็นเสียงเหมือนคนทะเลาะกัน
อืม
คุณคิงตอนนั้นนะคะเขาไม่ได้มีใจลุกไปดูละเพราะว่าเขาจดจ่ออย่างอื่นอยู่
ครับ
น้องผู้หญิงเขาก็ถามว่าไม่ออกไปดูเหรอแต่ว่าคุณคิงเขาก็ยืนยันว่าไม่ไป
ครับ
หลังจากนั้นทุกเสียงที่ทะเลาะกันเนี่ยมันก็เงียบลงไป เช้ามาคุณคิงก็พาน้องคนเนี้ย จะกลับไปส่งที่ที่พักของน้องเขา เวลาที่คุณคิงออกมาจากห้องเนี่ยเป็นเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมง
อืม
ซึ่งก็พอลงมาด้านล่างเนี่ยก็เห็นว่ามีพระ เหมือนกับว่าที่พักแห่งนี้นิมนต์พระมาสวดมนต์อยู่ที่ล็อบบี้ด้านล่าง
อืม
คุณคิงบอกว่ารูปแบบที่มองไปเนี่ยมันก็คล้ายๆการทำบุญหอพัก
ครับ
ก็ไม่ได้นึกเอะใจอะไรก็พาน้องผู้หญิงคนนี้ออกจากที่พักแล้วก็ไปส่งที่บ้าน
ครับ
ในคืนที่สองคุณคิงก็ไปเที่ยวที่เดิมอีกแล้วก็ไปถูกใจกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งแต่ไม่ใช่คนเดิม
อืม
พอคุยกันถูกคอระดับหนึ่งก็พากันกลับมาที่ห้องพักที่คุณคิงจองไว้ พอมาถึงห้องทุกอย่างก็กำลังไปได้สวยเลย
ครับ
ก็ทุกอย่างก็โอเคมากๆแต่มันก็ดันเกิดมีเสียงเอะอะโวยวายขึ้นที่นอกห้อง เหมือนคนทะเลาะกัน
อืม
คุณคิงตอนนั้นในใจก็คิดว่าแบบ ตัวเองอะซวยมากที่มาเช่าอยู่ชั้นเนี้ย คือตอนนั้นไม่รู้ว่าห้องไหนเนี่ยทะเลาะกัน
ครับ
คุณคิงก็พยายามจะไม่สนใจ น้องผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันกับคุณคิงเขาก็บอกว่าแบบไม่ออกไปดูหรอทะเลาะกันดังมากเลยนะ คุณคิงเขาก็บอกว่าเขาไม่ไปดูหรอกเพราะว่าเมื่อวานก็ทะเลาะแบบนี้
อืม
แต่คือเหมือนน้องผู้หญิงเขาอารมณ์ประมาณว่าหมดฟิลละ เขาก็พูดใส่คุณคิงประมาณว่าออกไปดูเหอะเสียงมันดังมากเลย
ครับ
คุณคิงความหงุดหงิดก็เลยลุกขึ้นแล้วก็ออกไปดู คุณคิงเปิดประตูออกไปก็เห็นว่าเสียงเนี่ยมันดังมาจากห้องตรงข้ามที่ประตูเยื้องกัน ซึ่งประตูห้องนั้นนะเปิดอยู่ สิ่งที่คุณคิงเขาเห็นคือมีผู้ชายสวมเสื้อยืดสีขาวกางเกงขายาวแล้วก็ผู้ชายอีกคนนึงไม่สวมเสื้อผ้าเลย
อืม
ทั้งสองคนเนี่ยเหมือนกำลังมีปากเสียงกันทะเลาะกัน แต่ไอจุดสำคัญที่ต้องโฟกัสคือเขาถือมีดด้วยกันทั้งคู่ เขาทะเลาะกันไปตัวนั้นตัวคุณคิงเองก็พยายามที่จะเข้าไปห้าม
ครับ
แต่ไอจังหวะที่จะเข้าไปห้ามเนี่ยสองคนเขาต่างคนต่างเอามีดแทงกัน
อุ๊ย
แล้วเขาแทงกันแบบกระหน่ำแทง ผู้ชายคนที่ไม่สวมเสื้อผ้าเนี่ยโดนเยอะจนลงไปกองกับประตูพื้นแล้วเขาหันมาหาคุณคิงแล้วเขาพูดว่าช่วยด้วย
ครับ
ภาพตอนนั้นคือคุณคิงบอกมันน่ากลัวมากเลือดมันเยอะมากเขาก็เลยตัดสินใจวิ่งไปที่ลิฟต์กะว่าจะลงไปบอก reception ว่ามีคนแทงกันตายที่ห้องเนี้ย
อา
เขาบอกว่าไอ้ระหว่างเขากดลิฟต์เนี่ยเขาก็หันไปมองตรงทางเดินที่เขาวิ่งมาเขาบอกเขาอะยังเห็นว่าเลือดอะมันไหลออกมาจากประตูห้องนั้นอะมาตรงทางเดินเนี่ยเยอะมาก
ครับ
คุณคิงพอลิฟต์มาก็ลงมาถึงข้างล่างก็รีบวิ่งตรงไปล็อบบี้เลยไปบอกน้องพนักงานว่าเนี่ยมันมีคนเนี่ยแทงกันตายที่ชั้นสามห้องสามสามสามนะ
อืม
ชื่อห้องและชั้นเป็นเลขสมมุตินะคะ
ครับ
ซึ่งน้อง reception อ่ะเขาก็ทำหน้าตกใจคุณคิงเขาก็เลยพูดว่าน้องแจ้งตำรวจก่อนแจ้งตำรวจเลยเพราะว่าพี่ดูแล้วอ่ะพี่ว่าเขาอ่ะน่าจะเสียชีวิตแล้วทั้งคู่นะ
อา
ซึ่งน้อง reception เขาก็กระอักกระอ่วนแล้วเขาก็ลากคุณคิงอ่ะไปหาเพื่อนเขาคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายแล้วก็บอกเพื่อนเขาว่าคุณคิงอ่ะเจออะไร
ครับ
แต่คุณคิงตอนนั้นก็คือสงสัยว่าทำไมพนักงานไม่กระตือรือร้นกับแจ้งตำรวจ น้องพนักงานเขาก็บอกคุณคิงว่าเออแบบพี่มาพักตั้งแต่วันไหนเขาก็ถาม คุณคิงบอกมาเมื่อวานเขาก็เลยถามว่าแล้วเมื่อวานพี่ไม่ได้อยู่ห้องเหรอครับบอกอยู่แต่ว่ากลับมาดึกๆน้องเขาก็เลยบอกว่าเอาตรงๆนะเมื่อวานอะ ห้องตรงข้ามพี่เขาแทงกันตาย
โอ้โฮ
ผมอะไม่รู้ว่าเขาเป็นคู่อริกันหรือเขามาตามจับชู้แต่เขาแทงกันเสียเมื่อวาน
เออ
แต่เมื่อเช้าเจ้าของหอพักเนี่ยเขาให้พระมาสวดมาทำบุญแล้วเรียบร้อยเพราะว่าผู้ชายคนนั้นที่ทะเลาะกันแล้วต่างฝ่ายต่างแทงกันเนี่ยเขาเสียชีวิตทั้งคู่เลย
ครับ
คุณคิงตอนนั้นเขาบอกว่าเขาอ่ะก็เลยถามกลับไปว่าแล้วทำไมมันไม่มีแบบ ไอ้เส้นสีเหลืองหรืออะไรที่มาติดเลยว่ามันเป็นที่เกิดเหตุหรือมันมีเหตุ
เออ
น้องพนักงานเขาก็บอกว่ามันติดไม่ได้พี่ เพราะว่ากลัวคนอื่นเขาจะกลัว
อืม
เพราะที่เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบเช่ารายวันอย่างเดียว มันมีห้องที่เขาเช่าเป็นรายเดือนด้วย
ครับ
คุณคิงเขาก็เลยพยายามประมวลภาพในหัว ที่เมื่อคืนแรกที่เขามานอน และเขาได้ยินเสียงเอะอะ คนทะเลาะกันดังโครมคราม แต่เขาไม่ได้ออกมา ตอนนั้นเขาเดาว่าไอ้วันแรกที่ได้ยินน่ะ น่าจะเป็นเหตุการณ์จริง ที่ผู้ชายสองคนคือทะเลาะกันจริงๆ
อ้อ
และถ้าคืนแรกออกมาก็น่าจะเจอครามซีนเลย และตอน สิบเอ็ดโมงที่เขาไปส่งน้องผู้หญิงคนเนี้ย คนแรกที่เขามาด้วยเมื่อคืนเนี่ย เขาลงมาเขาเห็นพระสวด แต่ตอนนั้นในใจเขาคิดว่าหอพักทำบุญ
อืม
แต่พอเขานึกดีๆ ถ้าเขาจำไม่พลาด เขาบอกว่าเขาอะเห็นว่าพระที่มาสวดอะมันมีแค่สี่รูป
อ๋อ
แต่ตอนนั้นไม่ได้เอะใจ
ครับ
คุณคิงพอเขารู้แบบนั้นนะคะ ก็พอเข้าใจละ เขาก็เลยขอให้น้องพนักงานคนเนี้ย ขึ้นไปรับน้องผู้หญิงที่อยู่บนห้องเขาอะลงมาให้หน่อย
อ้อ
แต่ก็สั่งพนักงานว่าไม่ต้องไปบอกอะไรน้องผู้หญิงยังไม่ต้องเล่า แต่ขอให้บอกน้องผู้หญิงคนนั้นว่าให้เก็บเอาข้าวของคุณคิงที่อยู่บนห้องเนี่ยให้ลงมาพร้อมกันให้หมดเลย
ครับ
เพราะเขาจะเช็คเอาท์ ก็เป็นไปตามนั้นนะคะ พนักงานก็ขึ้นไปตามให้ สักพักน้องผู้หญิงคนนี้เขาก็ลงมา ลงมาด้วยความแบบงงๆ แต่เขาก็เอาข้าวของคุณคิงอะลงมาด้วย
อืม
คุณคิงได้ของแล้วอะไรเรียบร้อยก็เช็คเอาท์ แล้วเขาก็พาน้องผู้หญิงคนนี้ส่งบ้านเลย
ครับ
แต่ระหว่างทางไปถึงบ้านเนี่ยก็เล่าให้น้องเขาฟังว่าเออมันเจออะไรอะไรเงี้ย น้องผู้หญิงเขาก็ความสงสัยว่าอยากรู้ว่าคุณคิงเห็นงั้นจริงไหม เขาก็ลอง search เน็ต ปรากฏว่ามันมีข่าวจริงๆ เป็นข่าวนี้เลย
อ้อ
ลักษณะของผู้เสียชีวิตต่างๆในข่าวคือตรงตามที่คุณคิงเห็นทุกประการ
ครับ
คุณคิงหลังจากนั้นนะคะก็ยังคงไปเที่ยวสถานบันเทิงที่เนี่ยอยู่ แต่ว่า แบล็คลิสต์ที่หอพักรายวัน ห้องพักรายวันอันเนี้ยไปเลย คือไม่เคยไปใช้บริการห้องพักที่นี่อีกเลย
ครับ
เหตุการณ์ก็มีประมาณนี้ค่ะ
โอ้โฮ เอ่อ ครูอิ้งเล่าไปทั้งหมด เจ็ด นาทีกับอีก สามสิบเก้า วินาที ทันฮะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องเล่าเฮ้ย
ค่ะ
เข้าใจหมดเลย คือนั่นแสดงว่าคืนแรกที่เขาได้ยินเสียงทะเลาะคือ สองคนนั้นยังมีชีวิตอยู่ แล้วเขาออกไปตอนกลางคืน
ใช่ค่ะ
กลับมาน่าจะเช้ามั้ง
อืม
แล้วก็เห็นพระมาสวดสี่รูปก็คือ สี่รูปนี่คือสวดศพ
ค่ะ
โอ้โห ช็อตที่ เอ่อ เขาเห็นนะครับ คุณคิงเห็นเหมือนกับมีคนแทงกันตรงหน้าประตู แล้วก็เหมือนขอความช่วยเหลือเนี่ย
ค่ะ
นั่นแสดงว่าเขาเห็นภาพ ย้อนเขาเขาเขาวิญญาณเขามาให้เห็นภาพสิถ้างั้น
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนั้นในความรู้สึกของคุณคิงเขาบอกว่าภาพที่เขาเห็นน่ะมันไม่เหมือนภาพอีกโลกหนึ่งหรือผีหรืออะไรเลยคือมันเหมือนเหตุการณ์จริงทุกอย่างเลย
โอ้ ปกติหมดเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อ นะนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดหลังจากนั้นน้องผู้หญิงก็ไปหาข่าวในอินเทอร์เน็ตก็เจอจริงๆด้วยว่าที่นั่นมีการฆ่าฆาตกรรมมันเกิดขึ้น เสียชีวิตถึงสองศพด้วยกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ เรื่องราวทั้งหมดครับ ได้ใจความแล้วก็แล้วก็ เขาเรียกอะไรเห็นภาพตามเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากฮะขอบคุณมากฮะโอเคนะโอเคนะครูอิง
ค่ะคุณนัทค่ะ
ขอขอบคุณมากครูอิงครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนัท
ครับ